สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม ArtRock Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับแอปที่ใช้ทำสกินนะครับแอปนี้ดีมากครับ ต้องบอกเลยนะฮะ ว่ามี แบบ ฟังก์ชันหลายอย่างแล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับอ่า ขั้นแรกนะครับ ถ้า อ่าต้องเดี๋ยวขอแนะนำไปทีละอย่างนะครับ ปุ่มแรกเนี่ยปุ่มเนี้ย ก็คือ ปุ่มเนี้ยถ้ากดแล้วมันก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ ก็คือแบบมันจะหันหน้าหันหลังได้หมดนะฮะ ปุ่มที่สองนี่คือระบายสีนะครับ ก็จะมีสองโหมดครับหนึ่งก็คือโหมดจุดนะฮะ จุดก็คือระบายทีละจุดนะฮะ สามารถซูมได้ โหมดที่สองก็คือแบบ ระบาย จุดเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันจะสลับสีกันนะ เข้าใจไหม เนี่ยมันจะไม่ใช่สีเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเทสีครับ ก็มีเทสีเดียว แล้วก็ เทสลับสีแบบนี้ นี่ นะครับ ต่อไปก็เป็นยางลบนะฮะ สามารถลบได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ เป็นจุดนะฮะ ให้เราเลือกจุดขนาดจุดนะฮะ อันนี้ก็คือถ้าเราจะใส่สี่จุด ระบายทีละสี่จุด แล้วก็เลือกอันนี้ หรือว่าจะระบายทีละเอ่อ กี่จุดวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดจุด เนี่ย แปดจุดแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ แปดจุด แต่ใช้จุดเดียวครับ จะสะดวกกว่า ต่อไปก็เป็นสีครับ สีนี้คือ สีที่มัน เอ่อ เลือกมา มาให้แล้วนะครับ หรือว่าเราจะเลือกเองนะครับ อันข้างล่าง เลือกเองได้ทุกสีครับ ต่อมานะครับก็คือ วัดสีครับ วัดสี เราต้องการสีไหนเราจิ้มที่นั่นนะครับ ก็จะเป็นสีของเรา ข้างล่างสองอันนี้คือการหมุนนะฮะ หมุนตัว เนี่ย แบบนี้ อ่า ต่อไปด้านบนนี่นะครับ ก็คือบวก ปุ่มบวกนี่คือ มันจะมีสกินมาให้เรานะครับ นี่ สกินสำเร็จรูปนะครับ อ่า อันต่อมานะครับ ก็คือใบหน้านะครับ ก็เลือกใบหน้าได้สำหรับสกินที่ลงไว้เท่านั้นนะฮะ ต่อไปเป็นเสื้อนะครับ เปลี่ยนเสื้อได้ นะครับ ตอนนี้เป็นเสื้อสำเร็จรูปเลยนะครับ ทำง่ายดี ต่อไปครับเป็นปุ่มย้อนกลับ แล้วก็ย้อนกลับมา อ่า อันนี้คือเลือกส่วน เราจะไม่เห็นส่วนพวกนี้ เราจะเห็นแค่หัวนะฮะ ง่ายๆนะครับ อ่า ต่อไปข้างล่างสองอันนี้คืออะไร มันก็คือ อ่า การ การมองเห็นนะฮะ ก็คือข้างนี้จะเป็น layer หนึ่งนะ ก็คือข้างล่าง ตัวนี้ก็เป็น layer สองครับ ที่เป็นตัวทับเนี่ย เนี่ยแบบนี้ เนี่ยต้องกดโหมดนี้ก่อนนะครับ ถึงจะหมุนได้ อันนี้ก็เราก็จะมองเห็นแค่ layer ที่มันทับกันอยู่นะครับ เราปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้ อ่า เปิดตัวนี้ เห็นไหม เห็นไหมตรงหัว ปิดเปิดหน้า โอเค นะครับ สำหรับ ใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเลือกพื้นหลังได้นะครับ ที่จุดตรงนี้ แล้วแต่จะเลือกอันไหน มันก็สวยดีนะครับ ต่อไปนะครับ โหลด โหลดก็คือเอา skin จาก อ่า แกลเลอรี่ของเรานะฮะ นี่นะครับ เอามาใส่แบบนี้นะครับ ก็จะได้ skin เรานะครับ แล้วก็ปรับแต่งได้เลย นี่ อ่า จากนั้นเซฟครับผม เซฟก็คือมันจะมี send to Minecraft พี ซี เอ่อ save to gallery แล้วก็ send to Minecraft PE นะครับ เราเซฟไปที่ gallery นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อด้วยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำสกินนะครับ อ่า โอเคนะครับ ใครสนใจอยากได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ แอปนี้โหลดฟรีครับผม โอเคครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ มีอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เลยครับ โอเคครับ ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ